เป็นห้องสมุดที่ทำการหลอกประชาชนได้ถูกต้อง หวานเจี๊ยบ ไป Dujiangyan กัน ใช้แค่พาสปอร์ตเข้ามาได้เลย แล้วก็ซื้อในแอปเอา น้องหมา แอปเปิลเตะจมูกมาก ใส่สาคู สตรอเบอรี่ มีอะโวคาโดแล้วก็ผัก แปลว่าคะน้าแต่จริงๆน่าจะเป็น kale มีอัลมอนด์ข้างบนนู่น healthy เวอร์ ลดจาก22หยวนเกือบ100อ่ะเหลือ16หยวนเพิ่มอันนี้เอง
牛肉就带一点麻辣哦。
好，好的，如果不是太辣还行。 <laughs> ตอนนี้เหรอ เมื่อวานยัง20อยู่เลย
พี่งงอยู่ว่าหลุยไม่หนาวได้ยัง
มันบุมันบุ
中国好不好嘛？
你刚刚说不去爬山吗？谢谢。嗯，โมจิ ปวดหัวผัก คาเฟ่ บันไดอีกกี่ขั้นเนี่ย <laughs> อือ <laughs> 到了，到了，哦。อุ้ยอุ้ย 안녕하세요 แหม อืมก็ดุกดุกดิ คือน่ากลัวมากโดนดูดมาด้วยคำว่าไอติม3หยวนแล้วก็นี่8หยวนเป็นจุนจู ไข่มุก หวานเจี๊ยบคาราเมล ว้า ยิงโป่งปลาโป่ง
แข่ง
อันนี้ทีมชาติแอบมา
感受明星面对面，偶像就在我身边的真。
1 วันไปร้านที่ เอ๊ะ ไม่มีโซ่ ร้านมันใหญ่จริงไหมงงเหมือนเดินอยู่ในเขาวงกต คือเวอร์มากเป็นห้องสมุดที่ทำการหลอกประชาชนได้ถูกต้อง ใช้กระจกหลอกทุกอย่างนี่ก็คือไม่ใช่หนังสือจริงดูสิ นี่คือกระจก นึกว่ามี10ชั้น แต่จริงๆแล้วมีแค่นี้ค่ะทุกคนมี2ชั้นถ้วนแต่เขาดีไซน์เล็กมากคนมาแพ็คเพิ่มเยอะเลย